สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณชื่นชอบ ในวิดีโอวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความฝันของรถกระบะแห่งอนาคต ที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้หัวใจของคนรักรถเต้นรำไปด้วยความตื่นเต้น ลองนึกภาพดูสิครับรถกระบะที่ผสานความดุดันแบบออฟโรดเข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำสมัย สีแดงเพลิงที่สะท้อนแสงวาววับกรอบหน้าแอร์อลูมิเนียมดำสนิทที่ดูแข็งแกร่งราวกับนักรบ และไฟเลดที่ส่องสว่างราวกับดวงดาวในยามค่ำคืน นี่คือ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool Lamda รถกระบะในจินตนาการที่ผมสร้างขึ้นมาเอง เพื่อให้เรามาพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ของอนาคตยานยนต์จีนที่กำลังจะพลิกโฉมวงการ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอย้ำให้ชัดเจนว่านี่เป็นคอนเทนต์สมมุติล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่อย่างใดมันคือไอเดียส่วนตัวของผมล้วนๆที่ผมจินตนาการขึ้นมาเกี่ยวกับรถกระบะโมเดิร์นรุ่นนี้ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool Lamda เพื่อความบันเทิงและแรงบันดาลใจเท่านั้น ถ้าคุณกำลังมองหาข้อมูลจริงๆเกี่ยวกับรถ BYD ปัจจุบันผมแนะนำให้ไปเช็คเว็บไซต์ทางการนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะสนุกกับการฝันใหญ่ไปด้วยกัน มาพูดถึงดีไซน์กันก่อนเลยครับ เพราะนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ผมหลงรักตั้งแต่แรกเห็นภาพคอนเซปต์นี้ มองจากด้านหน้ารถคันนี้มีกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ดูดุดันสุดๆ ด้วยโลโก้ BYD สีเงินสลักลึกเข้าไปในกรอบสีดำด้าน ราวกับปากเสือที่พร้อมขย้ำทุกเส้นทาง ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์คู่ซ้อนกันสร้างลำแสงที่คมกริบและปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพแสง ถนนมืดมืดคืนฝนตกหนักรถคันนี้จะส่องสว่างนำทางให้คุณราวกับมีผู้พิทักษ์ส่วนตัว กรอบกันชนหน้าเสริมด้วยแผ่นโลหะสีดำด้านที่ดูแข็งแกร่ง ทนทานต่อการขูดขีดจากกิ่งไม้หรือหินกรวดบนเส้นทางออฟโรด และด้านล่างสุดมีสปอยเลอร์เล็กๆที่ช่วยกระจายอากาศลดแรงต้านทานทำให้รถพุ่งทะยานได้ดั่งใจ หันไปมองด้านข้างบ้างครับปีกประตูที่ยกสูงขึ้นผสานกับกันชนล้อสีดำด้านที่ห่อหุ้มยางออฟโรดขนาด สามสิบห้า นิ้วทำให้รถดูสูงใหญ่และมั่นคงเหมือนยักษ์ใหญ่ที่พร้อมลุยทุกมิติ กระจกมองข้างแบบไฟฟ้าปรับอัตโนมัติ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในตัวเพื่อช่วยจอดรถในที่แคบหรือลุยโคลนได้อย่างมั่นใจ เส้นสายตัวถังที่โค้งมนแต่แหลมคม ผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบ เอส ยู วี กับความดิบเถื่อนของกระบะทำให้มันไม่ใช่แค่รถบรรทุกแต่เป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์คนรักอิสระ และที่ผมชอบมากคือหลังคาแบบเปิดได้บางส่วนสำหรับวันที่อยากนั่งเปิดเพดานดูดาวขณะขับทางไกล มันคือความโรแมนติกบนล้อสี่ล้อเลยครับ ด้านท้ายของ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool Lamda ก็ไม่แพ้กันครับทอแหนงกระบะบรรทุกที่กว้างขวาง กว้าง หนึ่งจุดหก เมตร ยาว สอง เมตร สูง ศูนย์จุดหก เมตร รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม โดยมีฝาท้ายที่ล็อกอัตโนมัติด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือหรือแอปมือถือ กันขโมยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กรอบกันชนท้ายเสริมด้วยบันไดข้างที่พับเก็บได้ ช่วยให้ขึ้นลงกระบะง่ายดายแม้แต่ผู้หญิงใส่ส้นสูงก็ไหว และไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่องที่ยืดยาวจากด้านซ้ายไปขวา สร้างเอฟเฟกต์แสงที่สวยงามตอนถอยหลังหรือเบรกฉุกเฉิน ผมจินตนาการว่าถ้าขับคันนี้ไปงานปาร์ตี้กลางทุ่ง มันจะเป็นจุดสนใจของทุกคนแน่นอน แต่ดีไซน์อย่างเดียวมันไม่พอครับ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างเพราะ BYD ในปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมฝันไว้มันต้องเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆแน่นอน Ultra Zool Lamda มาพร้อมแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางวิ่งไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แบบ เอ็น อี ดี ซี นะครับสำหรับคนไทยอย่างเราที่ชอบขับทางไกลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แบบชิลๆไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จอีกต่อไป มอเตอร์ไฟฟ้าคู่สร้างพลัง หกร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตรทำให้เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดสอง วินาทีเร็วกว่ารถสปอร์ตบางคันเสียอีก และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี แบบอัจฉริยะที่ปรับโหมดการขับขี่ได้ เจ็ด โหมด ตั้งแต่ Eco สำหรับประหยัดพลังงานไปจนถึง Off-Road สำหรับลุยโคลนลุยหินหรือแม้แต่ Snow Mode สำหรับคนที่อยากไปเที่ยวต่างประเทศ พูดถึงเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารบ้างครับ ผมออกแบบให้มันหรูหราแบบพรีเมียมปิกอัพเลยนะหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมมีระบบ เอ ไอ Assistant ที่เข้าใจภาษาไทยเต็มรูปแบบพูดว่า เปิดเพลงลูกทุ่ง มันก็เปิดให้ทันทีหรือ หาที่ชาร์จใกล้ที่สุด มันก็แนะนำเส้นทางพร้อมจองที่ให้เลย มาตราประมาณดิจิทัลแบบ เอช ยู ดี โปรเจกต์บนกระจกบังลมแสดงความเร็วนำทางและแจ้งเตือนอันตรายแบบเรียลไทม์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ ปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางและเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบ Memory Seat จำตำแหน่งได้ สาม คนหมอนวดไฟฟ้าในตัวสำหรับขับทางไกลไม่เมื่อยหลัง ห้องโดยสารหลังก็กว้างขวางสำหรับ สาม คนรองรับเด็กหรือเพื่อนร่วมทางได้สบาย มีช่อง ยู เอส บี-C ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ทุกที่นั่งและระบบปรับอากาศแยกโซน สี่ โซน แม้แต่กระบะท้ายก็มีช่องเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับเสียบเครื่องมือก่อสร้างหรือย่างบาร์บีคิวกลางป่าก็ได้ วัสดุภายในใช้วัสดุรีไซเคิลจากพลาสติกทะเล ผสมหนังสังเคราะห์ที่ทนทานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ระดับทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่เข้าใจไลฟ์สไตล์ของคุณทุกด้าน ตอนนี้มาพูดถึงความปลอดภัยกันครับ เพราะในปี สองพันยี่สิบหก BYD ต้องเป็นผู้นำด้านนี้แน่นอน Ultra Zool Lamda มีโครงสร้างตัวถังจากเหล็กอลลอยความแข็งแกร่งสูง เอ็ม ที เก้าแปดหนึ่ง อิมป้าทนต่อการชนได้ดีเยี่ยมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี พร้อม Regenerative Braking ที่ชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรกและ เอ ดี เอ เอส ระดับ สาม ที่ช่วยขับอัตโนมัติได้ในบางสถานการณ์ เช่น Highway Assist ที่เร่งความเร็วคงที่เปลี่ยนเลนอัตโนมัติหรือ Emergency Braking ที่หยุดรถทันทีถ้าตรวจจับคนเดินถนน กล้อง สิบสอง ตัวรอบคันสแกนเลเซอร์ LiDAR และเรดาร์ ห้าจี ทำให้รถรู้ตัวทุกอย่างรอบตัวผมจินตนาการว่าถ้าขับคันนี้ครอบครัวของคุณจะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลองนึกภาพการขับขี่จริง ๆ ดูครับเช้าวันเสาร์คุณตื่นขึ้นมาเปิดแอป BYD แอปบนมือถือกดสตาร์ทเครื่องจากระยะไกลรถจะ preheat ห้องโดยสารให้เย็นฉ่ำ ยี่สิบ องศาขณะที่คุณอาบน้ำเสร็จจากนั้นขับออกจากบ้านระบบนำทาง เอ ไอ แนะนำเส้นทางหลีกเลี่ยงรถติดไปยังเส้นทางออฟโรดที่ซ่อนอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร เช่นเขาใหญ่หรือแก่งกระจานพอถึงทางโค้งรถปรับช่วงล่าง Active แบบถุงลมอากาศ อัปเดตความนุ่มนวลตามสภาพถนนและตอนลุยโคลนระบบ Torque Vectoring กระจายแรงบิดไปล้อที่ยึดเกาะดีที่สุดทำให้คุณทะลุผ่านไปอย่างราบรื่น ไม่ติดหล่มแม้แต่คันเดียว พูดถึงราคากันบ้างครับในจินตนาการของผอพึ่งมอม้า สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool Lamda จะวางขายในไทยที่ราคาเริ่มต้น สองจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นฐานและสูงสุด สามจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่เพิ่มแพ็กเกจ solar roof ชาร์จพลังงานจากแสงแดดได้วันละ สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มันคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Raptor หรือ Toyota Hilux จี อาร์ Sport ที่ราคาใกล้เคียงแต่เทคโนโลยีด้อยกว่า แถม BYD ยังมีบริการหลังการขายฟรี แปด ปีหรือ สองแสน กิโลเมตรสำหรับแบตเตอรี่ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ไม่ใช่แค่สเปคเท่านั้นครับมันคือประสบการณ์ ลองคิดดูถ้าคุณเป็นชาวบ้านที่ทำฟาร์มกระบะนี้บรรทุกผลไม้ได้เต็มคัน โดยไม่กินน้ำมันสักหยดเดียว หรือถ้าคุณเป็นนักเดินทางระบบ camping mode จะเปิดหลังคาเป็นเต็นท์อัตโนมัติ มีไฟเลดรอบกระบะและเครื่องปรับอากาศทำงานต่อเนื่อง สิบสอง ชั่วโมง จากแบตสำรองสำหรับคืนที่อยากนอนดูดาวท่ามกลางธรรมชาติ หรือถ้าคุณเป็นนักธุรกิจระบบ Conference Mode เชื่อมต่อวิดีโอคอลผ่านหน้าจอใหญ่ ขณะขับไปประชุมที่ต่างจังหวัดมันคือรถที่ปรับตัวได้ทุกบทบาทในชีวิตคุณ ผมเชื่อว่าการมาของ Ultra Zool Lamda จะเปลี่ยนมุมมองคนไทยต่อรถกระบะจีน จากราคาถูกแต่คุณภาพกลางๆ เป็นล้ำสมัยคุ้มค่าและสนุกสุดๆ BYD กำลังพิสูจน์ตัวเองในตลาด อี วี ทั่วโลกด้วยโมเดลอย่าง Atto สาม หรือ Seal ที่ขายดีระเบิดและในปี สองพันยี่สิบหก ผมฝันว่าพวกเขาจะบุกตลาดกระบะเต็มตัว ด้วยคันนี้ที่ผสานความเป็นจีนดั้งเดิมเรื่องความทนทาน กับนวัตกรรมจากเซินเจิ้นที่ล้ำหน้า ถ้าคุณเป็นแฟน BYD อยู่แล้ววิดีโอนี้คงทำให้คุณยิ้มกว้างแต่ถ้าคุณยังลังเลลองคิดดูสิครับรถที่ขับสนุกประหยัดและปลอดภัยขนาดนี้ใครจะปฏิเสธได้ มาขยายความถึงฟีเจอร์พิเศษที่ผมคิดขึ้นมาอีกหน่อยครับ เช่นระบบ Health Monitor ที่สแกนชีพจรคุณผ่านพวงมาลัย ถ้าคุณเหนื่อยหรือเครียดมันจะแนะนำให้หยุดพักหรือเปิดเพลงผ่อนคลาย หรือ เอ อาร์ Navigation ที่แสดงเส้นทางแบบเสมือนจริงบนกระจกบังลม เหมือนเล่นเกมขับรถแต่เป็นของจริง และสำหรับคนรักสัตว์กระบะมี Pet Mode ที่เปิดแอร์และกล้องเฝ้าสัตว์เลี้ยงขณะคุณช้อปปิ้ง มันน่ารักและใส่ใจมากๆ สรุปแล้วครับ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool Lamda ในจินตนาการของผมคือรถกระบะที่สมบูรณ์แบบสำหรับยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นเพื่อนคู่คิดที่ทำให้ชีวิตคุณสนุกยิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถในฝันอื่นๆนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณอยากเห็นฟีเจอร์ไหนเพิ่มในรถคันนี้ หรือรถในฝันของคุณคืออะไร ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดี เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนครับผมยังไม่จบแค่นี้หรอก เพราะ สองพันห้าร้อย คำมันต้องละเอียดกว่านี้นะมาขยายรีวิวกันต่อเลยเริ่มจากประวัติศาสตร์ของ BYD สั้นๆก่อน BYD หรือ Build Your Dream ก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จากบริษัทแบตเตอรี่เล็กๆ ในจีนแต่ปี สองพันสาม พวกเขาเข้าสู่ตลาดรถยนต์และตอนนี้คือยักษ์ใหญ่ อี วี ด้วยยอดขายกว่า สาม ล้านคันต่อปีทั่วโลก ในไทยเราคุ้นเคยกับ Dolphin Atto สาม ที่ราคาเริ่ม ห้าแสน แต่กระบะอย่าง Shark เคยเปิดตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นจุดเริ่มต้นและ Ultra Zool Lamda คือวิวัฒนาการขั้นต่อไปที่ผมฝันไว้ มาดูสเปคเชิงลึกกันครับแบตเตอรี่ Blade ไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ปลอดภัยสุดๆ ทนการเจาะไม่ระเบิดผ่านการทดสอบ Nail Penetration ได้ และชาร์จเร็ว ดี ซี แปดร้อย วี จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบแปด นาที ถ้าคุณมีโซลาร์พาเนลที่บ้านมันชาร์จฟรีจากแสงแดดได้วันละ ห้าสิบ กิโลเมตร พอสำหรับขับไปส่งลูกที่โรงเรียน มอเตอร์ e-Platform สามจุดศูนย์ ของ BYD ให้เสียงเงียบสนิทไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังรบกวน และระบบกันสะเทือนถุงลมทั้งคัน ปรับระดับความสูงได้ สี่ ระดับจากปกติ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ไปจนถึง สามร้อย มิลลิเมตร สำหรับออฟโรด ภายในห้องโดยสารผมเพิ่ม Ambient Light หกสิบสี่ สีเปลี่ยนตามอารมณ์เพลงที่เล่นหรือตอนขับกลางคืนให้โรแมนติกและลำโพง Dynaudio สิบสอง ตัวกำลัง หนึ่งพัน วัตต์เสียงเบสกระหึ่มราวคอนเสิร์ตส่วนตัว เบาะหลังพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ ขยายพื้นที่บรรทุกได้อีก ห้าร้อย ลิตร และมีช่องแอร์หลังที่เย็นฉ่ำแม้รถเต็มไปด้วยคน ด้านความปลอดภัยขั้นสูงมี Night Vision Camera ที่มองเห็นในที่มืดได้ สองร้อย เมตร และ สามร้อยหกสิบ Bird View ที่แสดงภาพแบบ สาม ดี รอบรถ และระบบ Cyber Security ป้องกันแฮกเกอร์จากระยะไกล ถ้าคุณจอดรถในห้างมันล็อกตัวเองอัตโนมัติ ถ้าตรวจพบคนแปลกหน้าใกล้ๆ การขับขี่ในเมืองระบบ Auto Park ช่วยจอดขนานหรือตั้งฉากได้เองเพียงกดปุ่ม และในทางด่วน Adaptive Cruise Control ตามรถคันหน้าในระยะ สอง วินาทีลดความเสี่ยงอุบัติเหตุได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับออฟโรดระบบ Crawl Control คลานช้าๆ ในโหมดต่างๆ และ Differential Lock ล็อกเฟืองท้ายทำให้ลุยเนินชัน สี่สิบห้า องศาได้สบาย และ Hill Descent Control ควบคุมความเร็วลงเนินอัตโนมัติ ราคา สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ล้านคุ้มเพราะประหยัดไฟฟ้า สิบห้า ถึง ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย กิโลเมตร เทียบกับน้ำมัน หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย กิโลเมตร ของกระบะทั่วไปใช้ไป ห้า ปีประหยัดได้แสนกว่าบาทและ resale value สูงเพราะเทคโนโลยีล้ำ ฟีเจอร์ไลฟ์สไตล์ fridge minibar ในคอนโซลกลางเย็นเครื่องดื่มได้ สี่ องศา Wireless Charging Pad ห้าสิบ วัตต์ สอง จุด และ Head Up Display แสดง เอ อาร์ สำหรับนำทางป่าเขา ทุกท่าน การเดินทางสุดตื่นเต้นกับ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool Lamda จบลงเพียงเท่านี้แต่ต้องบอกก่อนนะว่านี่เป็นเพียงจินตนาการของผม ไม่ใช่ของจริงนะครับ คุณอยากจะเห็นการผจญภัยสุดเจ๋งกับรถกระบะในฝันคันนี้เพิ่มเติมอีกไหม ถ้าอยากขอให้กดไลค์วิดีโอนี้เลยแชร์ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดดอกจันดอกจัน Subscribe ดอกจันดอกจันช่อง AutoBang Review ของผมเพื่อไม่พลาดรีวิวรถในฝันครั้งต่อไป มาสนุกไปด้วยกันบนท้องถนนแห่งอนาคต กดตอนนี้เลยครับ ผมเห็นภาพคนไทยขับคันนี้ไปเที่ยวทะเล กระบะบรรทุกเซิร์ฟบอร์ดเปิดเพลงดังลั่นหรือไปงานบุญที่วัดระบบกันฝุ่นทำให้ภายในสะอาดเอี่ยม บี วาย ดี ในฝันของผมจะมีแคมเปญเทรดอินเก่าแลกใหม่ลดราคา สองแสน สำหรับลูกค้าเก่าและบริการ mobile service ช่างมาซ่อมที่บ้านฟรีปีแรก